สวัสดีค่ะ Street Investor วันนี้เรามาดูpattern ที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึง แต่เข้าใจง่ายมาก ๆ คือ Pipe Tops หรือ Pipe Bottoms โดย Pipe Tops เกิดตอนหุ้นหรือสินทรัพย์พุ่งขึ้นแรงหลายวันติดทำแท่งเทียนยาวๆ จากนั้นทันทีที่หมดแรงซื้อ ราคาก็กลับตัวลงแรง ทิ้งแท่งเทียนสูง ๆ ไว้ด้านบน เหมือนท่อ Pipe ตรงข้ามกันคือ Pipe Bottoms ราคาลงแรงต่อเนื่องทำแท่งแดงยาวๆ หลายวันติด แล้วเกิดแรงซื้อกลับทันที ดันราคากลับขึ้นแรง กลายเป็นสัญญาณกลับตัวเป็นขาขึ้น จุดสำคัญที่ต้องดูคือ มักเกิดใกล้แนวรับหรือแนวต้านใหญ่ ปริมาณซื้อขาย volume พุ่งสูงในจังหวะกลับตัว ใช้คู่กับ indicator เช่น RSI หรือ MACD เพื่อยืนยันสัญญาณ ยกตัวอย่างหุ้น A ขึ้นจาก 20-30 บาทใน 3 วัน แต่พอวันที่ 4-5 ถูกขายลงแรงกลับมาแถว 25 บาท นี่คือ Pipe Top สัญญาณว่าขึ้นต่อยาก หุ้น B ลงจาก 15 ถึง 10 บาทใน 3 วัน แต่วันถัดมามีแรงซื้อดันกลับขึ้นไป 12-13 บาททันที เป็น Pipe Bottom บอกว่ามีแรง rebound สรุป Pipe Tops Bottoms มักเป็นสัญญาณกลับตัวแรงที่นักลงทุนเทคนิคไม่ควรมองข้ามค่ะ